มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเฟย์ก็มีของมาแกะอีกแล้วนะคะ สภาพก็โทรมนิดนึงเพราะว่าวันนี้เนี่ยนอนอยู่ห้องนะไม่ได้แบบไปไหนนะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาแกะเป็นตัวนี้เลย ได้มาอันเดียวนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นงานของมินิโซนะคะ มันคือคอลเลกชันของ Sanrio Character นั่นเองเป็นคอลเลกชันกระต่ายนั่นเองเป็น Rabbit นะคะ มีทั้งหมด 6 แบบให้สะสมนะคะ ก็คือ 6 แบบตามหน้ากล่องเลยเฟย์ได้มาในราคา 13 ปอนด์ 50 นะ ซึ่งตีเป็น rate ไทยเนี่ยกล่องละประมาณเกือบ 700 บาทเลย ซึ่งถามว่ามันแพงไหมมันก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะ ก็เลยจัดมากล่องหนึ่งนะ และเหตุผลที่จัดมาเนี่ย เพราะว่าน้องเป็นกำมะหยี่ทุกคน เน้นว่ากำมะหยี่ คือเฟยไม่เคยแบบเล่น art toy อะไรเลยที่แบบแกะออกมาแล้วน้องเป็นกำมะหยี่ และอันเนี้ยจะเป็นกล่องแรกแล้วเฟยรู้สึกว่ามันน่ารักมาก แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็อาจจะแบบดูแลรักษายากนิดนึงเนาะ เพราะว่าฝุ่นมันจับง่ายอะไรเงี้ย นี่นะคะหน้าตาน้องนะ แล้วก็เนี่ยจะเป็น 6 ตัวทั้งหมดที่เรามีสิทธิ์ได้นะคะ จะมีกิกิลาล่านะคะ Little Twin Star เนาะ แล้วก็ My Melody คุโรมิ ปอมปอมปูริน แล้วก็ชินามอนโรนะคะ นี่ประมาณนี้ ก็เรามาแกะกันเลยนะว่าเราจะได้ตัวอะไร แต่ต้องบอกกันเลยนะว่าเฟย์อยากได้กิกิลาล่าไม่ก็ชินามอนโรนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ มันก็แบบ3ต่อ3อ่ะ3อยากได้กับ3อะไรก็ได้อะไรเงี้ย หวังว่าจะได้เนาะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยเนาะ ข้างบนน่ะน่ารักมากเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ย อุ๊ย ทุกคนอยากให้ดูว่ามันแกะง่ายมาก กาวมันไม่ได้เหนียวเหมือนของป๊อปมาร์ทนะ อุ๊ย ดูดิ คือเหมือนกาวอ่ะมันแปะไว้แค่จุดเดียวนะ ก็คือตรงนี้ใช่ปะ แล้วพอเราแกะปึ๊กออกมา มันก็คือแบบนี้เลย ถือว่าชอบมากๆ เพราะว่ากล่องมันไม่พังนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเขาจะมีแบบการ์ดให้ไหมอะไรให้ไหมนะ เพราะว่าเฟยไม่ค่อยได้แกะของมินิโซเหมือนกัน มันไม่ค่อยมีตัวที่ถูกใจนะ ก็เลยยังไม่ได้แกะนะ นี่ รอยก็จะประมาณนี้ ซึ่งแบบถือว่าดีที่สุดตั้งแต่เฟยแกะมาแล้ว เปิดแล้วนะ อุ๊ย เราได้เป็นตัวหูกระต่ายทุกคน ถุงนะคะ ก็คือถุงจะไม่มีลวดลายอะไรใดๆเลย จะเป็นถุงธรรมดา แต่ว่าจะมีเจาะรูไว้นะคะ ซึ่งเราสามารถเห็นได้จากรูแวบๆนะคะ ว่าเราได้ตัวอะไร แต่ว่าเท่าที่เฟย์จับดูเนี่ย เฟย์ได้เป็นตัวหูกระต่ายทุกคน ตัวหูกระต่ายเนี่ยจะมีหลักๆเลยนะคะ แค่ 4 ตัวเท่านั้น ก็คือลาล่า กิกิ แล้วก็ My Melody แล้วก็คุโรมิทุกคน ทุกคนคิดว่าเฟย์ได้ตัวอะไรคอมเมนต์ก่อน ก่อนจะเปิด คิดว่าเฟย์ได้ตัวอะไรคอมเมนต์เร็ว ขอแรกขอเป็นกิกิไหมก็ลาล่าแหละ แต่ว่าถ้าได้เป็นแบบ My Melody คุโรมิก็โอเค ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าอยากได้กิกิหรือลาล่า เดี๋ยวทุกคนลองส่องดูนะว่ามันคือตัวอะไร ทุกคนเห็นไหม อุ๊ย อุ๊ย สีชมพูเหรอ มันก็จะ scope ลงมาเหลือแค่ My Melody กับลาล่าแล้วนะ มันเหลือแค่2ตัวนี้แล้วนะ มันคือตัวอะไรอะเปิดกัน อุ้ยเป็นกำมะหยี่นุ่มมากหนึ่งสองสามอ้ายเป็นน้อง My Melody ค่ะ ทุกคนดูดิแล้วแบบน้องเป็นกำมะหยี่อ่ะนุ่มมากชอบอ่ะรุ่นนี้น่าจะแบบว่าซื้อเพิ่มมาอีกคือแบบตอนที่ดูอ่ะมันไม่มีตัวโชว์ให้ดูใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีให้จับมันรู้แค่ว่าเป็นกำมะหยี่อะไรเงี้ยเฟย์ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าซื้อเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าของจริงจะหน้าตาเป็นยังไงนะแต่ว่าของจริงคือน่ารักมากแล้วก็มีลายเส้นด้วยนะคะแล้วเนื้อก็แบบเป็นกำมะหยี่นุ่มๆอ่ะเหมือนสกุชชี่เลยชอบมากแต่ว่าตรงหน้าน้องกับตรงโบอ่ะจะเป็นไวนิลของเล่นปกตินะคะนอกนั้นจะแบบเป็นกำมะหยี่นะน่ารักมากแต่ว่าน่าจะดูแลรักษายากพอสมควรนะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่าน้องจะแบบว่าดูแลรักษายากไหมนะคะนี่น่ารักอ่ะเดี๋ยวน้องก็จะมาขึ้นแท่นนะคะอยู่กับเพื่อนๆบนเชลฟ์น่ารักมากโอ้ยน้องมีการ์ดมาด้วยการ์ดจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเขียนว่า My Melody นะแล้วก็ข้างหลังคือสีสัน colorful มากแต่มีความรู้สึกว่าพอน้องเป็นกำมะหยี่อ่ะมันหนักกว่าโมเดลทั่วไปนะมันหนักมากๆทุกคนแล้วก็เสียงแบบ คือมันดูเป็นวัสดุที่แบบแข็งแรงมากๆแล้วมันก็แบบเห็นปะ คือเสียงมันแบบมันดูเป็นก้อนหินอะแต่มันหนักจริงๆนะเมื่อกี้มันหล่นใส่ขาเฟยยังแบบยังรู้สึกเลยว่าเจ็บเป็นวัสดุที่แข็งอะซึ่งถามว่าคุ้มราคาไหมก็รู้สึกว่าคุ้มนะแต่ว่ามันอาจจะแข็งสักนิดนึงอาจจะแบบเหมาะกับการตั้งโชว์มากกว่าถือไปถ่ายรูปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ย ของ Miniso มันดีอย่างคือมันไม่มีลุ้น secret นะคะทุกคนก็คือถ้าซื้อยกบล็อกก็คือได้ครบทุกตัวแน่ๆไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าแบบจะได้ secret ไหมแล้วตัวไหนจะหายไปอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือถ้าเกิดไม่ซื้อยกบล็อกใช่ไหมเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้น1ใน6นะคะก็คือ ตัวใดตัวหนึ่งใน6ตัวก็ไม่ปวดหัวดีก็ขำๆได้ตัวไหนก็ตัวนั้นอะไรอย่างนี้เหมือนเฟย์อย่างเงี้ยได้ My Melody ก็ My Melody แต่แบบมันดีจริงๆนะกำมะหยี่อะอยากจะแบบให้ทุกคนดูคือมันนุ่มมากๆอะนุ่มมาก <laughs> เป็นโรคจิตแล้วอะคือมันนุ่มมากๆไม่เหม็นนะประมาณนี้แหละทุกคนลองไปหาซื้อกันนะของ Miniso นะเป็นคอลเลกชัน Rabbit ของ Sanrio นะคะต้องคอลเลกชันนี้เท่านั้นคอลเลกชันอื่นมันไม่ได้เป็นกำมะหยี่นะก็ประมาณนี้แหละไปก่อนแล้วบ๊ายบาย